กำพอเหล่น
สวัสดีค่ะพ่อแม่ FC
พี่ไก่ถ้าสะดวกไปกินจ้าบ้านน้องนะ
เอา
โอเคค่ะ
มายืนอยู่นี่นึกว่าสิซอยพอแล้วพับเล็กคู่ไก่กันอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนค่ะเตยล่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือบอกคืออีสานพาสวกแก
พี่น้องเตยล่าเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาก็สิเตยถึงผลงานก่อนนะพี่น้องเนาะ
คราบดำดำมัน
ทำมั นติดผา
ติดผ้า ก็ยังมีปัญญาสักออกก็ได้ อยู่
เอามาแม่จะกินนม
เขียนผิดแล้วอ่านดู
ได้ป่ะพ่อ
ว่าผิดยังลบใด
อันนี้ได้บ่ดิคู่ไก่นี่
หาแนวที่ลบลอ
เขาไปหายังกินก่อนบอ
ยโอ้เสียเต้นก็ละพอเลย บ่ฮอดดอกบ่ได้เป็นบ่ได้ถือไม้ดอกก็ได้เต้นคือเก่าน่ะ
ว่ามันรุ่มไทยพวกอาทิตย์บ่แมนต้นนี่แม่ จะให้กันเองต้นนี่แม่
เออให้กันเอง
โอ้ย
น้องเธอสิขายตัวเนาะ
ไปเถอะไปเฮาบัด
ซอยนี้เด้อมือแหลงซอยนี้เด้อ
ปลาเฮา
อันนี้ครับ
อันมาขายถั่วต้มบางแหลงกับบักม่วง
เย้
ได้ยินเสียงคู่ไก่บ่เมื่อคืนนี่
เจ้าค้าขึ้นฉากอยู่เจ้าเลยบ่ได้ซื้อซอยข่อยมื้อเช้านี่
บ่ ได้ยินเสียง ขึ้นซากจะไปขายอยู่ไสหั่น
แม่เจ้าขึ้นฉากพอดีเขาก็ขายอยู่นี่แหละเขาว่า
ที่
ครูไก่ต่อไปคุณต้องบอกได้ใกล้จะถึงฉาก7ฉาก8แล้วนะก็ว่ากัน
ทั่วต้มทั่วต้ม
โอ้ยจะได้บอกคือสากพูดก่อนจะพูดแล้วเนาะบ่ได้นอนแล้วเนาะ
ไปดิต่อไป เอาก็เพื่อเขาหลับดิเนาะ
เนาะ
ประเทศน้ำสู้สากพูด
เมื่อคืนนี่คนเรา
โดย
ไปซับสนระหว่างอันจำปาที่ต้นกับอันสังท่วง
สับสนทุกคนสับสนหมดเลยนี่
ว่ามันสังท่วง เอาไปว่าเอาขึ้นหลับ
เอาไป ปลุกศิวดลศิวดลนอนชี้ตั้งว่าดล
ขึ้นมาตายหมดนี่ นั่นแหละ
ฉากใดวะเจ้าอธิบายข่อยฟังนู่นเอาก็ฉาก
มันสับสน
นี่แม้เจ้าต่อฉากแปดนี่แม้เจ้าไปปาดดังนี่แม้ได้วางสีจังรูปขึ้นมัดหัวไหมเนาะ
นั่นแหละ มันสับสนอีหลีเลย ดีนะที่เฮายังมีสติอยู่ ไปเฮาเดินทางตัว
ใครอยู่ ไปเฮา
ปลาเฮา
ไปเลยยับยังไงลงจากเคหา
เนี่ย
เจ้าจะไปหาประกาศทุกที่
เอา
เสียงก็เห็นเจ้าอยู่
เขาว่าปลูกเขาขึ้นเพื่อนขึ้นเต้ยละ
นี่มาบอกเจ้าหันหน้าไปประกาศไปพุ่น
เอา
ก็ขอย่างไปขอเห็นเจ้าอยู่
ว่าอยู่เหมือนผู้ชายว่า
บ่แม่
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
เจ้าประกาศคอยจะแท้เลย
เพื่อนมาตามแล้วเพื่อนมาตามแล้ว
แม่กระทืบแห้งแท้
เจ้าน่ะประกาศใส่คอย
กูตายเนาะ
ถามเพื่อนเบิร์ดเดี๋ยวเพื่อนคู่บอกทุกคนเห็นว่าปลุกเพื่อนตื่นเต้ยละ
บ่แม่ค่ะ
ฉันไม่ได้แกล้งเธอ
แกล้งค่ะ
เอา
มาหันไปประกาศอยู่เตยลาเด้อเตยลาเด้อ ว่าในของก็จัดแล้วแต่คนมันคนมา ยาเขาเจ้าไม่ขาด
ปลุกมาแล้วแม่ทำไอ้แก้มมึงที่ล่ะ
เตยลาเด้อเตยลาเด้อ
เนาะเดี๋ยวเนาะ
อันงัวเสือกในของก็จัดแล้วออกของโอ้ย
จะคอนไปเองมาเขาโทษว่าเขา
อยู่ลูกอยู่ คนละย่านเสือกเข้างัวเขาเจ้าขาดจะตายเตยลาเตยลาเตยลาคนว่าอยู่จะเดี๋ยวเบื้องหลอกอยู่ว่ากระได
อยู่
อยู่บ่
ไอ้ที่บอกพูดคนเนาะ
มันก็เรื่องจริงมาก
ผู้ชายมาเพื่อนเธอมาตามแล้วเพื่อนเธอมาตามแล้วสั่นมาผู้ชายมา เอ้ยจะเป็นอย่างเนาะ น้ำสิงคนนั้นสิงคนนี้ไป
ไปสาวลูก
เออสบายเนี่ยมันหน่อยเสนียต้นน่ะ
เออ
มันเรื่องจริงแต่ว่าข่อยของจริงเลย
บ่ทันแหลมอยู่บ่ทันแล้วอยู่
เออวันนั้นแล้ววันนั้นแล้ว
นี่เมียบ้านเมียเพิ่นกับเพิ่นขึ้นเตยแล้วมาทุกคน้
โอ ยเมื่อยน้ำเด่น
ง่วงเขาเจ้าจนแรงออกจากโค
มันไปยังก่อนแนวมันไปนั่น มันไปวิ่งบ่
ไป
นี่แนวมัน
เออ
ไปวิ่งใช่ไหมมันไปวิ่งบัดนี้เขาเตยล่าพอดี สมพื้นน้ำหนาเนี่ย
อุ้ย
วิ่งบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังวิ่งบ่เบิ่งเวลาโพด
ใครอ่ะ
ก็สิวิ่งบ่เบิ่งเวลาโพดดอกเว้ย
ยังเป็นคนรอตั้งแต่พศเดิมเดิม
เพลงยังเหมือนเศร้าครับพี่น้องครับ ตัวทำไม
ไม่เห็นมึงทำสักทีค่ะว่าจะทำว่าจะทำว่าจะทำ
จะนานกี่ปีมานะคนนี้ยังเป็นคนเก่าเคยเอาเสียงกล่อมแฟนให้คลายเหงา
เอ๊ะ
รบความมองเศร้าให้แฟนมานาน มานะน้อยขี้ดื้อก็ให้แฟนถือเป็นลูกเป็นหลานกว่าจะมายืนอยู่ในวงการสู้มาโดนนาน
โตตายบอ
ย้อนความเมตตา
โตตายบอ
ผู้บ่าวผู้พานดำนาโลกาแต่น้อย ชีวิตขาดแม่มีพ่อยังคอยคอยเว้าคอยอ้อยเป็นกำลังใจ ผมเป็นเสาหลักจะเหนื่อยจะหนักทนสู้เรื่อยไป หากแฟนบ่ซอยสิเฮ็ดจังได เสาหลักล้มไปใครโนมีตา
เอาค่ะพี่น้องเอาไว้สามี
เมื่อยบ่บัดนี้
เหนื่อย
เนาะค่ะบ๊ายบาย
ทั้งยางทั้งหนอมันก็เมื่อยตัว
เอาบ๊ายบายเหรอแหมรถห้องอยู่ห้องฝุ่นแหมรถ
รถตัวข้างใน
รถอยู่หลังเวทีฝุ่นแหมรถเข้ามาได้จอดนี่
อ๋อ
มันยังไม่รอดวันนี้
เด้
เอา
เอามาส่งเนาะไปแล้วบ๊ายบาย
เราดูสังเวยเทียนโอเคค่ะ
บ๊ายบาย
ป้าเข้าบัดนี้ต่อ
มวนบอพี่เมื่อกี้นี่
พอมวนจะได้เนาะมวนกันเนาะอันชื่อเพลงชื่อว่าไงก่อน
มานะวอนแฟน
มาหนาวันแฟน สั่งว่าจะได้
<laughs>
สู่มาสู่กันเลยก็หูปีกหักไอ้ฮอตปีกเขาอู้บาท
เออ
เพลงปีแท็กก็ได้
โอ้สิตีโค้งกันดีกว่า
พอดีตีโค้งขึ้นนี่ไหม
โอ้
เอาเร็วๆมันสิขึ้นโน้นเด้อบอ
โอ้ยมันเมื่อยแต่ว่าบัดนี้ปืนหม้ออีกแล้วมือที่สอง ก็ขึ้นก็ปืนหม้อให้ อีกรถเลยเด้อเขา เอาแท้เด้อนี่ นะ ยึดมาเนาะ
บีด
นี่แล้วจังว่าบ่อยากเอารถลงมา
คนก็หลายหลายเนาะเมื่อคืน
โสน
สวรรค์นั่นน่ะนะบ่
เบื่อเดี๋ยวติดต่อ
ยังบ่แล้วอยู่เลย
บ่แล้วอยู่
บ่เลี้ยว
สะอ่อนอีหลี
โอ้สะอ่อนคนหลายแม่นบ่
เออสะอ่อน พูดให้ยาไปอาบฟังผุนก็ได้
แซงไว้โอ้รถบัสอยู่ทางพี่เอ้านึกว่ารถบัสอยู่ฝั่งคุณ
ไปอาบก่อน มันจังนะ
ไปอาบก่อนก็ได้ ครูไก่พาไปอาบน้ำตรงไหนวะตอนน่ะ ครูไก่
ว่าสิไปอาบห้องน้ำค่ายทหาร ห้องน้ำค่ายทหารนี่ข้างหน้านี่ ค่ายทหารข้างหน้า
บ่อาบ อาบก่อน
เป็นมื้อแรกที่รู้สึกว่าทาปากแดงคือ เป็นมื้อแรกที่ตอนขึ้นเวทีน่ะนะ
ปากฉันก็มุ่น
เพราะว่าเช็ดปากก่อนทาใหม่อะ
ไหนว่าเขาเปียงนี่แต่เป็นตัว
<laughs> เอา เขาเน้นแนมไกล ถ้าแนมไกลๆ มาเนี่ย แนมมันเด่น มันสวย มันขาว ดื่มน้ำ
เอาถุงน้ำมีคนถือเอาบ่ เออ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
เอาน้ำสองขวดก็กินสองคนนั่นตัว
เอา นี่แม่ ขาลำดวนดิ
ผู้ใดบ่กินเบิดแล้ว เอาของไปไว้รถบัส
รถบัสจุพุ่น
เจ๊หมู เจ๊อันเฉลงได้ช็อตเด็ดบางหนึ่งอะ ทุกคนมาลุมเลย
เออ
เจ้าของไปเล่นอยู่พุ่นแม่ อยู่กองเฟี้ยงพุ่นแม่
ผู้ชายว่าอยู่มันเสียไปใส่
ผู้ชายว่า
ตื่นมาวันนี้
เพื่อนเธอตามแล้ว เพื่อนเธอตามแล้ว เขาจะเต้ยลาแล้ว
บ่ เสียงมาอยู่น้ำหนอ บ่นี่
แม่ไปอาบพี่แม่
กูบอกมันว่าจังได ไอ้ตัว ไอ้ตัว ไปเฮากลับหลังเวทีไป มึงสิฝากไป
อัดคลิปอยู่เด้อ
เขาใกล้เตยลาแล้วพอนะ จะได้ไป จะขอไปเรียนไป
อุ้ย วัดนี้งามงาม
ก็จะลงทานติแม่
เอาเฟซฉันไปใส่
ไปก่อน ไปลงทานก่อนเด้อสัน
ดีในห้องน้ำห้อง
นี่แหละอาบนี่แหละ
โอเคครับพี่น้อง โอเคครับพ่อแม่ คลิปนี้จบไว้แค่นี้นะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยคือครบ 8 แล้ว ย่างก่อน
โอ้ย นี่มันเฮ็ดดีแท้นี่แม่ เขานี่แม่ เขากุ้มบอกเขาเลย กุ้มใหญ่
อุ้ย เขาเอาไว้มองข้างหลังจริงเหรอ
ข้างล่างนี่บ่
อุ้ย มันก็สวยแท้ พอดีเลยสิว่า
ไปไหน
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ติดตามตอนต่อไปนะครับ
ฮะ มาก่อนลาก่อนเลยนะ
มาก่อน
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามว่าน้องมานะสิถ่ายอีหยังให้เบิ่งต่อนะครับ ก็จะมีคลิปเซอร์ไพรส์อยู่นะครับ ขอบคุณครับ มือไม่ว่างนะครับ บ๊ายบายครับ